ครับพี่น้อง ขณะนี้ก็ตี 5 กว่าๆ เด้อครับ กำลังย่างออกไปนาครับ แต่เช้าครับ บ่ทันแจ้งปานใดครับ ครับ หลังออกจากมาฮอดนาแล้วก็มาเป่งน้ำออกจากโพนเด้อครับพี่น้อง เตรียมปลูกพริกครับนี่ น้ำมันขังฝนตกลงมา เป่งออกจากโพนครับ หลังจากเป่งน้ำออกจากโพนแล้วก็ย่างมาเบิ่งข้าวเด้อครับพี่น้อง มาเบิ่งข้าว ป๊าด หญ้าก็หลายคัก ก็รอเบิ่งกันว่าสิได้ตัดหรือบ่ตัดครับ น้ำก็มีพอได้หว่านปุ๋ยอยู่เด้อครับพี่น้อง นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ชีวิตชาวไร่ชาวนา ฝนตกลงมาก็แบกกระจก ย่างออกทุ่งมาหาเบิ่งน้ำเบิ่งหยัง ใส่ไซใส่ตอน ตามธรรมชาติของวิถีชีวิตของคนอีสานครับ กะคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับ สวัสดีครับทุกคน